เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อป่ะครับ
แม่นค่ะ
อันนี้ต้มไว้ป่ะครับ
แม่นค่ะมันเปื่อยแล้วแต่เฮาใส่ช่องอัน ใส่ถังมันก็เลยก็เอามาอุ่น
ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเนื้ออย่างเดียวครับอยู่นี่
หมูก็มีค่ะ
หมูก็มี ธรรมดา40พิเศษ50ครับผม แต่มีข้าวมันไก่พร้อมนะครับผม เปิดเบิ่งได้ป่ะครับ
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวฝุ่นจ้ะหมอเขาหมอไก่กับหมอหมู
มีขาหมูพร้อมหมูครบเลยครับผม อย่าลอยเบิ่งครับลอยเบิ่ง โอ้ไก่ต้ม หมูครับผม นี่เค้กความโอ้ครับผมแซ่บนะ เค้กแซ่บๆอยู่นี่ตอนนี้ครับบ้านโพนนี่ก็มี เค้กนมสดเนยสดมีเบิดเลย อ๋อมีกาแฟพร้อม แก้วกับราคาครับผม สำหรับสายกาแฟครับผมสายก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมูข้าวมันไก่นี่ครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศ ครับ สำนักงานเทศบาลตำบลโพนเลยครับ บรรยากาศดีมากเลย เขาเจ้าขายทุเรียนอยู่ฟังครับผม จากทางไปบ้านผมเลย มันมีตู้ที่เอ็มพร้อม สุดยอดเลย ตู้ATM ก็กสก็มี
แม่ไม่ได้มากดตังค์นะ
มาชมลีลาแม่ค้าหน่อยครับผม ชมผักก่อนหยิบเองเลยบ่ครับผักนี่
แม่น
เกลือเอาผักเอาเกลือน้ำด้วยเร็ว
ผักบุฟเฟ่ต์
ผักบุฟเฟ่ ผักเอาน้ำไป เปิดโดนหรอครับนี่
โดนเหรอจ้าประมาณบ่โดนหรอวะ <laughs> 2 ปีนี่แหละ
2 ปีโดนแล้วครับเป็นปี
โดนเราบอก
ครับ
ของพี่เส้นนี้ด้วยเนาะ
ของผมบอก
จ้ะเส้นอะไรนะ
มีขาวก็ได้ครับมีขาวก็ได้เป็นมีขาวมันจะแซ่บ
ขาวนุ่ม
ใช้ผักบุ้งอย่างเดียวเลยตัวนี้
จ้ะผักอื่นเพิ่มอีก
ครับ อ๋อ เนื้อเปื่อยต้องมีขาว ร้านนี้ยังซื้อร้านครับ
ก๋วยเตี๋ยวแม่โจ้ค่ะ
เดี๋ยวแม่โจ้ ใส่แม่โจ้ บ่ครับ
แม่โจ้
เอามันไก่กล่อง
จ้าเจ๊ข้าวมันไก่เป็นสองกล่องจ้ะ
นี่ครับแม่โจ้
โยก็อยู่นี่แหละ
ได้สูตรมาใส่ครับแม่
อืม
คิดเองบ่ครับ
บ่จ้ะซื้อมา
ซื้อสูตรมา
จ้า ซื้อสูตรมา
หอมครับโอ้ยต้องมาลองมือหนาครับมันไก่กับขาหมูเลย เดี๋ยวมันกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อันนี้ชิมก๋วยเตี๋ยวก่อน
โดดละ3 ใบครับผม
อันนี้ถ่ายไปลง YouTube บ่จ้ะ
แม่นครับ
ช่องอิหยังจ้ะ
Luk Esan เล่นกินเที่ยว พิมพ์ว่า Luk Esan นะครับแล้วก็เห็นกินเส้นแม่นโลดครับ
เน้นเส้นแม่นบ่
แม่นครับ เฮ็ดเที่ยเดียวพร้อมกันไปเลย
ไม่เสียเลยค่ะ
ครับ คนหลายมือจั่งใดครับเนี่ย
มื้อธรรมดาจ้ะแต่วันเสาร์อาทิตย์จะ
ธรรมดาเนาะเพราะว่าเขาเจ้า
มาเรื่อยๆจ้ะ
มาทำงานเนาะมันธรรมดา พักเที่ยงจั่งซี้โอ้คนคือสิหลาย ชิ้นเนื้อบ่ครับ
แม่น
เห็นดึงๆด้วย เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสับ ผสมการสับไก่นะครับ
อืม
ชื่อสูตรไม่ใส่ครับแม่
ซื้อ มันจะ
นั่นใช่ป่ะครับเขาจะเอิ้น
ร้าน ที่ดูวะ ร้านเฮงเฮงบ่
อืมโอ้แซ่บนะครับเฮงเฮง
จ้ะ
เฮงเฮงตามหมอนบ่ครับ
แม่น
โอ้สุดยอดเลยครับผม ข้าวมันไก่ขาหมูเขาเจ้าแซ่บอีหลีครับอยู่หั่น
จ้ะ
ยอด เลาะไปแล้วก็เลาะมาเทียมเจียวลงไปแล้ว โอ้เนื้อมัน อันนั้นหมอยฟาดตุนไว้บ่ครับ
จ้ะ
แล้วห่อน มาแล้วครับเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วพร้อม โอ้ยสุดยอดครับผมนี่แหละมันแซ่บนำมันเนื้อตุ๋นๆนี่แหละครับผม
ตกไหมคะ
ครับเอาข้นๆเลยนะครับผม ใส่เลือดเยอะๆเลยถ้วยผม ครับผม 2 ปีก็ธรรมดาครับ2 ปี
2 ปีนี่แหละเนาะเจ๊เนาะ ร้านเปิดมา2 ปีใช่ไหมคะ ประมาณ
เอาเลยครับผมไม่ต้องสุกคัก <laughs> มักน้ำแดงๆครับผม ยอดครับผม นี่ครับโต๊ะมีให้เรียกแบบหลากหลายเลยครับผม มองนั่งตาก็ชิวๆดีครับผมแต่เขาเรียกแบบโต๊ะให้มันสูงระดับ กินเวลาตั้งกล้องมันจะได้เห็นชัดดี เราเก็บภาพครับผมเราซิมแล้วน้ำซุป ซิมก่อนปรุงนะครับผม เข้มข้นรสจัด ทีเด็ดครับของโปรด รับรองข้นๆมาที่นี่ ตัวต่ำใหม่ๆ อิ่มแน่นอนครับผม40 บาท พริกลงไป น้ำปลานี่บอกเลยว่าต้องครับผมนิดหน่อยพอ
พริกเป็นประเภทตัว
เก็บสูงเขาจะสวยงามดี
บักพริกอันนี้ควายยังไม่ได้นะ ของแท้นี่พริกแข็งนะนี่
แม่น ขยับมาเลย เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวาน
จะเป็นนาไปแล้วนี่
สามช้อนนะครับผม นี่ สุดท้ายคือพริก
ยังไง
นี่อีกช้อนครับผม พริกแบบนี้เผ็ดบ่พอครับ
ใช้มือกันเลยด้วย
เรียกว่าเผ็ดนะครับพริกแบบนี้แต่เราจะไม่ใส่เยอะ แล้วก็คือใส่ไปแล้วผักใส่มั่งครับ นี่ จัดเต็มครับผมผักบุฟเฟ่ต์เพิ่นว่า
แต่ว่า ฟ้าปิดเราก็เทตัว
เอาผักบุฟเฟ่ต์ จัดเต็ม มาผักลงเบิดเลย จะใส่ก่อนเดี๋ยว ต้องจัดเต็มแบบนี้ครับผม ปรุงแล้วบ่ต้องชิมเลย เพราะว่ารสนี้มันมาตรฐานอยู่แล้วรสนี้
เขาหูปริมาณของเขาปรุงอยู่แล้ว
แม่น ครับเห็นเนื้อเพิ่นโอ้สุดยอด แล้วก็ ถ้าเนื้อตุ๋นเนื้อดีๆต้องเส้นหมี่ขาวครับผมที่เข้ากับเนื้อดีมากเลยเส้นเล็กกับเขาก็แล้วครับผมแต่ทุกคนมัก ติดถนนใหญ่ครับมาซิมเบิ่งครับผม ผมมาผ่านสุดยอดแซ่บมากเลยล่ะครับผม เป็นไง ครับ พริกเผ็ดบ่ลองเอ็นแจ่วก่อนเลย พอดีเป๊ะ ว้าเผ็ดอีหลี พริกแบบนี้ได้ไปลองครับผม เห็นเป็นผงๆแบบแห้งๆเลย โอ้ยถั่วขั่วไหม มักถั่วขั่วเลย แซ่บมาก ผักบุฟเฟ่ต์แต่ซุมื้อนี้ผักบุฟเฟ่ต์บ่ซุหม้องครับผม โอ้สุดยอด เป็นก๋วยเตี๋ยวผักแล้วนี่
เกาเหลา
มีขาว โอ้แซ่บมาก ทั้งหอน เผ็ดดึดๆเยอะๆเลยด้วยครับ ผักปกไว้เชื่อ เดี๋ยวเห็นเนี่ย ครบวงจรอยู่นี่ สุดยอด ผมมักเนื้อเพิ่นครับผม จะบ่เปื่อยครับ พอดีได้ยำ เปื่อยครับแล้วบ่แซ่บ โอ้แต่ว่าแซ่บมากครับผม สุดยอด วัตถุดิบเพิ่นดีครับ รู้สึกต้องยำมันโดนเลย หอมพวก เนื้อพริกไทยมันหอม ปกติเนี่ยผักมาลงอีกจานหนึ่งแบบเต็มๆเพื่อเอาเลยก็ได้ครับผม คนเขาจะเดินทางอยู่เขาจะกินต่อยครับผม แต่จะมีผักเพิ่นกับพี่นาไปหลายแล้ว เข้มข้นครับแซ่บมากผม น้ำตกต้องแบบนี้ ดอกโหระพาแห้งแซ่บแบบอ่อนๆมันหอม เหนียวมันเลยหน่อยครับผม สดไปติดความมันยังเหลืออยู่เยอะ เดี๋ยวรอบหน้ามาลอง ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูครับ สุดยอดร้านนี้ผ่านผ่าน ร้านหนาเทศบาลเลย กลางตลาด
แบบความรู้แบบ
หาบ่ยากครับร้านนี้ง่ายที่สุดเลย สะอาดสะอาดแล้วก็อาหารแซ่บ แบบสุกไม่ต้องห่วงครับผมแซ่บมาก อากาศเรียบครับผม สะใจ แซ่บมากครับผม ต้องมาลองครับต้องมาลอง เดี๋ยวเบียร์บันโบสไปแล้วครับผม สวัสดีครับ